มาดูข้อ 79 ครับเขาให้มาตัวนี้นะครับ x ลบ y เท่ากับ 10 ค่าสูงสุดของตัวนี้เท่ากับอะไรอ่ะเราแทนให้อยู่รูปตัวแปรเดียวตัวแปรเดียวนะครับสมมติว่าแทนให้อยู่ลบ y นะ y เท่ากับ x ลบ 10 แล้วกันโอเคนะครับ จากข้อนี้นะครับ จากนั้นเราไปแทนค่า y ในสมการตัวนี้นะครับ ก็เป็นลบ2โทษทีx กำลัง2ลบ8 y ก็คือ x ลบ10นะครับ ซึ่งเราให้เป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งอะไรก็ได้นะครับ เท่ากับตัวแปรหนึ่งตัวพี่ให้เป็นตัวแปร y แล้วกัน อาจจะซับนิดนึงนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ละนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวนี้ละถือว่าเรามาแทนค่าในนี้เรียบร้อยละ งั้นให้เป็นตัวแปร y แล้วกันนะเป็นตัวแปร x y พวกเนี้ยมันคุ้นตาเรา จริงๆเป็น a ก็ได้นะ เป็น a ก็ได้ได้หมดนะครับ ทีเนี้ย กระจายเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมการตัวนี้มันจะเป็นพาราโบลา โอเคไหมครับ รูปพาราโบลาคือ x กำลัง1 y กำลัง2โทษที y กำลัง1 x กำลัง2นะครับ เป็นพาราโบลาคว่ำหรือหงายครับ เป็นพาราโบลาคว่ำนะครับคว่ำ พอคว่ำมันจะมีอะไรครับ มันจะมีจุดสูงสุดถูกไหมครับ ถูกไหมครับเขาหาค่าสูงสุดตัวนี้ก็คือค่า k นั่นเองนะครับ มี s กับ k นะครับ ค่า k เนี่ยครับเป็นความสูงนะครับ ค่าสูงก็ต้องดูค่า y นะครับ เพราะว่า y จะเป็นตัวบอกสูงต่ำถูกไหมครับ ส่วน x เนี่ยจะเป็นตัวบอกซ้ายขวาถูกไหมครับ งั้นสูงต่ำให้ดูที่ค่า k นะครับ แล้วก็ไปดูค่า k ของนี้สูตรมันก็คือ k คืออะไรครับ 4ac ลบ b กำลัง2ส่วน 4a แทนค่าเลยครับ อันนี้คือ a อันนี้คือ b อันนี้คือ c นะครับ 4a ลบ2 c คือ 80 ลบ b กำลัง2คือลบ8กำลัง2เป็น8 8 64 นะครับ ส่วน 4a c คูณลบ2นี่คือค่า k คือเป็นค่าสูงสุดด้วยนะครับ แล้วก็ตัดนะครับในตัดได้ตัดนะครับc ตัดทุกพจน์นะครับที่อยู่ ซ้ายขวาของเครื่องหมายบวกลบนะครับ c เท่าไหร่ครับ 16 ใช่ไหมครับ16 4 64แล้วเอาลบ2ตัดนะครับ ลบ2ตัดนะครับ ตัวนี้ลบ2ตัดก็จะกลายเป็น บวก2 8 16 เป็นบวกนะครับ จากลบเป็นบวกแล้วนะครับ ก็เป็น 80 บวก 8 นะครับ